ไอ้ภาพเขียนดังๆน่ะ
วันนี้ผมจะมาแนะนำ
รูปผู้หญิงยิ้มน่ะรู้จักป่ะ
แนวทางการ
โมนาลิซา
ใส่กุญแจ
ใช่โมนาลิซาคืองี้นะในวงการ
เวฟ 125ปลาวาฬ
drift น่ะรถคันนี้เหมือนโมนาลิซาฮานประกอบขึ้นกับมือทีละชิ้นเลยนะ
ใส่ 110i นะครับ เนี่ย ใส่ได้
ลูกสูบหลอมขึ้นมาใหม่
ปลั๊กก็ตรงครับทุกอย่างตรงหมด
แล้วก็เพิ่มเทอร์โบก้านสูบใหม่ชาร์ปใหม่
ล็อกคอได้ปกตินะครับ
ระดับฮานนะไม่ใช่กระจอกล็อก
ช่วยสอนดริฟเป็นใน30 วิธีได้มะ
30 วิกูไม่ใช่เจโชนะเว้ยที่ง่ายที่สุดก็คือใช้เบรกมือเพราะฉะนั้นแรกสุดคือดึงเบรกมือขึ้นพอขึ้นเบรกมือแล้วก็เลี้ยงความเร็วเอาไว้
ได้นะ ได้ปกติเลย เปิดสวิตช์ก็ได้ปกติ
ไม่งงอีกเอาเป็นว่าถ้ามึงทำรถเขาพังอย่าโทรหากูแล้วกันนะเท่านี้แหละ
ประกอบก็ได้ ถ้าใส่ก็ ใส่ได้นะครับแต่ชุดสีก็จะ ต้องฝืนๆมันหน่อยนะครับ สองฝั่งเลย แต่ถ้าให้ผมแนะนำก็คือใส่ ข้างหน้าก่อนใส่ข้างหน้าเสร็จแล้วก็มาใส่ ตรงนี้ชุดชิ้นหลัง แล้วก็จะบีบมันเข้ากัน แต่จะฝืนมันหน่อย เพราะว่าไอ ตัวเบ้ากุญแจเนี่ย ของเวฟ125ปลาวาฬ มันจะยาวกว่าของ110 110มันจะสั้นกว่า ทั้งหมดก็มีแค่นี้ครับขอบคุณครับ